นะคะ ด็อกเตอร์ฮีโร่ค่ะ นี่มาทำงานนะคะ นี่นะคะ ลุงตะโกนค่ะ อ้าว ไปผิดที่ค่ะ เสียบกุญแจ เปิดนะคะ นี่นะคะ กล่องค่ะ ที่นั่งค่ะ โต๊ะค่ะ โต๊ะทำงาน เดินไปเปิด อ้าว ตู้เก็บเอกสารนะคะ โต๊ะนั่งนะคะ คนแรกมาแล้ว กำลังปรึกษากันอยู่ค่ะ ปรึกษากันนานมาก คุณหมอต้องเดินมาข้างๆค่ะ แล้วเสร็จแล้วนะคะ คุณหมอก็ต้องไปทำยาให้ คนไข้กินอีกค่ะ ยายาหมอทำให้กินเองนะคะเนี่ย ยาหมอคือ หมอต้องทำผลิตยาเองเพื่อให้ ลูกค้ากินนะคะ นะคะ เก็บเงินนะคะ หมอบอกชีวิตการเป็นหมอไม่ใช่สบายนะคะ ต้องมารับหน้าคนไข้ ต้องมาเอายาผลิตยาเองให้คนไข้กิน แล้วนะคะ นี่นะคะ หมอเอายามาแล้วค่ะ สองแคปซูลนะคะ หมอไม่มีคนมาช่วยนะคะ เพราะหมอยังไม่มีตังค่ะ นี่นะคะ น้องๆดูไว้นะคะ คนที่มีอาชีพเป็นหมอนะคะ จะต้องทำงานเก่ง เงินเดือนเก่ง ตื่นแต่เช้า ถ้าเปิดคลินิกก็ต้องตื่นแต่เช้า ได้วันละห้าร้อยก็ ก็พออยู่ได้ค่ะ แต่ว่าก็ หาเงินกันไป หมอนี่ถ้าเปิดคลินิกไม่รุ่งนะคะ ต้องแจ้งพยาบาลข้างหน้าอีก คนละเท่าไหร่เท่าไหร่ วันละพัน วันละห้าร้อยอะไรอย่างนี้ นะคะ ก็กำลังจะทำเครื่องผลิตยาค่ะ ไม่มีตังค่ะ เด็กๆดูไว้นะคะ ยังไม่สบายบ่อยนะคะ เหนื่อยค่ะ เหนื่อยหมอ นะคะ หมอเอามาให้ค่ะ ได้ตังค์แล้วค่ะ นี่เลเวลหนึ่งอยู่แล้วนะคะ เพิ่งเปิดได้แค่นี้ค่ะ พอเปิดอีกที โอ้โห เยอะมากเลยค่ะ เยอะมากค่ะ คนไข้นะคะ คนไข้มาหาหมอค่ะ นี่นะคะ เอายามาอยู่แค่นี้แหละชีวิต ห้าสิบแต้มเหมือนกันแหละ นะคะ ตอนเล่นเนี่ยงงมากเลยค่ะ เยอะมาก ต้องไปเปิดทางนู้นทางนี้ทางนั้น หนึ่งไม้บอกว่าไม่อยากดี อยากนะ อยากรู้วิธีเล่นเฉยๆ แล้วเราก็เออ ก็เสริมๆไป นี่นะคะ สิบบาทนะ อีกสิบบาทค่ะ ต้องเดินไปค่ะ สกูตเตอร์ก็ไม่ขี่ค่ะ เพื่อให้เห็นความสโลว์นะคะ ช้าๆค่ะ ถ้าคลิปนี้เอาความสนุก ความมันในการพูดมีอยู่ค่ะ แต่จะเอาสาระไม่มีเลยค่ะ พอเล่นไปแล้วเราก็ไม่รู้ไงว่า พอเวลาเราเล่นน่ะ อะไรมันเป็นอะไรยังไงยังไง คือแบบเรารู้ว่าเขาทำ แต่เราไม่รู้ว่าตัวยาไอ้นู่นไอ้นี่นี่ทำยังไง เราก็เอามาปุ๊บ ใส่ใส่ไปแค่นั้น เขาบอกให้ใส่ถังฟ้าก็ใส่ถังสับ แล้วก็ยาแคปซูลแค่นั้น เราก็ไม่รู้ว่ายาอะไร เรื่องจริงนี่โอ้โห ตัวยาหลายเม็ด สมุนไพรยี่สิบกว่าเม็ดอะไรเงี้ย สกัดมั่ง เอามาแบบทานไอ้นู่นมั่งไอ้นี่มั่งเนี่ยค่ะ นี่นะคะ ห้านาทีผ่านไปห้านาทีค่ะ จะจบไปเนี่ยคะ วันนี้ยี่สิบแปดนาที นี่ค่ะ รีบๆ รีบๆค่ะ เอายามาให้คนไข้ค่ะ เร็วๆนะแก้คนไข้ หมอ หมอบอกว่าซื้อพยาบาลมาเถอะเหนื่อย ได้มาแล้ว <laughs> นางพยาบาลค่ะ นะคะ งงๆอยู่ เอาอะไรไปดีเนาะ ถ้า ถ้าอยากดูแบบไม่มีเสี ยงภาคก็ได้นะคะ ปิดเสียงแล้วก็ดูค่ะ นะคะยากว่าจะได้ยาสักสามเม็ดนี่นานมากเลย นะคะ ถ้าเสียงเพลงดังไปก็ขออภัยด้วยค่ะ เสียงเพลงดังไปหรือเปล่าเนาะ นะคะ เอายาให้หมอ เอาหมอ ทำทุกอย่างเลย นี่ยาค่ะน้ำยา น่าจะเป็นยาแก้ไอมั้งคะ อัน เอช ทู โอ เนี่ยค่ะ คอยตรวจนะคะ เมื่อไหร่จะถึงคิวค่ะ ภาพก็จะดูสดๆหน่อยนะคะ คือแบบ มันสวยให้ดูแบบเออแบบชอบอะไรเงี้ย คือเคยใช้โทรศัพท์เครื่องหนึ่งค่ะ ของ vivo อะ ทีนี้มันมีแบบ ปรับแบบถนอมสายตาด้วยค่ะ อันอื่นมันไม่มีเลยนะคะ มีแบบแต่ละอันนี่คือโทรศัพท์นี่คือแบบ เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมากค่ะ คือมันมีเครื่องไออีกอันหนึ่งอะค่ะ ของไอ มี vivo แล้วก็มี Samsung ก็ ซัมซุงตอนแรกถ่ายรูปไม่ได้ก็ไปหาเขา เขาก็ซ่อมแล้วมันก็เขียนว่าซัมซุง เอ อะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็ เขาก็เห็นอยู่นะคะ เอ แบบ มันจะชอบเขียนว่ารุ่นนี้รุ่นนี้ พอเวลาถ่ายรูปไปเนี่ย พอเวลานั้นนะคะ มันก็จะแบบ คนอื่นเขาก็จะเออ อะไรเหมือนแบบอวดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วเราทำไม่ได้ไง คือแบบพอเวลาเราถ่ายไปมันขึ้นเองอะ เราก็ต้องมานั่งตัดเองอีก นะคะ เอช ทู โอ ใส่ไป อ่า น้ำ เป็นหวัดนะคะ ก็จะมีน้ำกินนะคะ อะไรจะจบสักที นะคะ ด่านหนึ่งผ่านไปแล้วค่ะ ด่านสองมาแล้ว F เลเวลนะคะ เลเวลสองค่ะ นะคะ เราก็จะเป็นแค่ คนไข้ก็ได้นะคะ หมอมาแป๊บเดียวเสร็จค่ะ ให้พนักงานทำนะคะ ทั้งวันนี้ เนี่ยค่ะ วันๆนะคะ ไม่ทำอะไรค่ะ เข้าแต่ห้องหมอยานะคะ เข้าเป็นวันเลยค่ะ ต้องมานั่งทำยาอีกอะ ทำไมคุณไม่ทำยาเอง ทำไมคุณต้องให้เราทำ นะคะ คนไข้ค่ะ ตรวจเสร็จแล้วนะคะ นะคะ โอ้โห ในห้องนะคะ ห้องนี้นะคะ มีทั้งหมดสองสามเตียงค่ะ จริงๆเราเลเวลนี้มันมีอยู่ประมาณหกเจ็ดเลเวล ห้องพยาบาล มีห้องน้ำ มี มี ชั้นสอง แต่ว่าชั้นสองกะว่าเดี๋ยวจะเอา อีก อันมาก็แล้วกันนะคะ แบบเอาแบบอันที่สองอ่ะ ชั้นที่สองมันจะมีลิฟต์อะค่ะ แล้วเขาก็ให้เข้าไป เป็นแบบโรคผิวหนัง แต่ เออ เราชั้นหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยชั้นสอง ถ้าไม่งั้นมันเป็นวันเลยนะคะ มันจะเป็นแบบเป็นหนึ่งชั่วโมงเต็มนะคะ เขาถามว่าคนพูดนี่เต็มไหมก็ไม่ค่อยเต็มนะคะ คนพูดเต็มไหมไม่ค่อยเต็ม ผ่านไป สิบสองนาทีแล้วนะคะ ห้องพยาบาลก็นาน ว่าจะรีบทำ รีบทำก็กลัวแบบตาลายเงี้ยค่ะ ก็เลยเอออะ คนที่อดทนดูก็ดูดูกันไปนะคะ ปวดหัวมากค่ะ โอ้ไข้ขึ้น ทำยังไง มาหาหมอ น่ากลัวมากเลยนะคะ นะคะ ยาแก้ไข้นะคะ ยัง ผลิตไม่ค่อยมีนะคะ หมอต้องจ่ายไปเป็นพันนะคะ หมอก็ต้องไปกู้นะคะ กู้นะคะ นะคะ หมอคนละเกมนะคะ เมื่อกี้นี้คนละเกมค่ะ มันแลบออกมา มันแลบออกมาค่ะ เนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ สิบสี่นาฬิกา ลุ้นให้ถึงยี่สิบแปด จริงๆบางคนพูดไม่ค่อยเก่งค่ะ พูดไม่ค่อยเก่งค่ะ หายใจไม่ค่อยแรงค่ะ ไม่รู้นะคะว่าน้องๆหรือใครเขาอดทนดูเรา เราก็จะต้องพากให้ดีที่สุดค่ะ เนี่ยนะคะ ว่าตัดสินใจกู้เถอะค่ะ กู้เถอะ นี่ค่ะ ไอ้ที่เห็นว่า เลเวลสามเร็วกับไอ้ยาเยอะเนี่ยที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยนะคะ คือ เรารีบค่ะ เรารีบตัดค่ะ แล้วจะมีชั้นสองเลยนะคะ ชั้นสองยังคิดในใจอยู่ ว่าจะเอาแบบสร้างเสร็จแล้ว แล้วเราไม่ต้องแบบค่อยๆไปดีกว่า เราค่อยๆไปค่ะ เราไม่อยากไปเร็วค่ะ เด็กน้อยชบุญเราไม่อยากไปเร็วค่ะ เราค่อยๆไปค่ะ นี่นะคะ ให้หมอได้พักหายใจมั่งนะคะ นี่นะคะ ยา ยาหมอก็จะต้องเดินไปลูกศรสีเขียวนะคะ ถ้าไม่งั้นมันไม่ขึ้นให้ค่ะ มันจะมีมาเอาลูกศรสีข้างๆสีแดงนี่คือเอาวางไว้เหมือนเดิม แล้วมีบางเม็ดที่ว่าเราอะไม่ได้เอาเอาไว้เหมือนเดิม เราก็ต้องเอาไปทิ้งค่ะ คือถ้าเอามาส่วนผสมมา เราก็ไม่ได้เอาไปใส่ในเครื่อง เราก็ต้องเอาไปทิ้งเพราะรอมาเยอะ กดไปเงี้ยมันก็ขึ้นเองสองสามอันก็มีค่ะ เราก็ต้องเอาไปทิ้ง เราก็ไม่ได้เอาไปใส่ในยา และยาเนี่ยยากยากนะยาเนี่ยทำยากมากเลยค่ะ ทำปุ๊บหมดตะเคสตะล็อกนี้ก็ต้องทำใหม่อีกเนี่ยค่ะ กว่าจะผลิตผลิตผลิต เกิดมาตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยเล่นเกมอะไรที่แบบจุกจิกขนาดนี้ คือว่าเราอ่ะจะต้องสร้าง สร้างเมือง สร้างที่สร้างอะไรเงี้ย เราก็จะต้องไปดู ไปดูแล้วก็วกกลับวนไป ถ้าเรา ถ้าเราไม่รู้เงี้ยนะคะ มันจะมีไอ้เส้นสีขาวๆแล้วก็ลากไปอะค่ะ แต่ถ้าว่าเราอะมันมีหลายเส้น เราก็จะต้องแบบไปดูก่อน ตัวจริงไม่ได้พูดมากนี่นะคะ ตัวจริงเป็นคนที่แบบพูดน้อยๆ น่ารัก น่ารักไม่รู้นะคะว่าใครจะรักหรือเปล่าคะ แต่ว่าน่ารัก เอาเตรียมเนี่ยเนี่ยค่ะ มีแม่บ้านมาแล้วนะคะ จ้างแม่บ้านมาแล้วนะคะ เรียผู้ช่วยพยาบาลอ่ะ เพชรสีแดง จะซื้อตรงไหนคะ หาไม่เจอค่ะ บอกเราตรวจคนไข้ ตรวจเท่าไหร่ก็ไม่ได้ให้คนไข้นะคะ ไม่รู้ว่าได้สาระหรือไม่รู้นะคะ ถ้าไม่ได้สาระก็ไม่ต้องดูนะคะ แล้วก็แบบปิดเสียงหรือดูก็ได้นะคะ คือไม่ว่าค่ะ เราจะทำก็ได้นะคะ เราจะดู แบบย้อนไปย้อนมาหรือแบบเพื่อความสนุกก็ได้นะคะ แบบดูแบบ <laughs> คนนี้พูดอย่างนี้นะเออแล้วก็เปิดแบบเหมือนเปิดข่าวเปิดอะไรดูเนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ เล่นตั้งนานนะคะ เส้นสีขาวเพิ่งมาค่ะ เนี่ย เปิดแล้วค่ะ มันจะมีกล่องนะคะ นี่ก็คือเต็นท์นะคะ เต็นท์ผู้ป่วยฉุกเฉินนะคะ ผู้ป่วยนะคะ มันจะมีผู้ป่วย ปางตายกับผู้ป่วยที่เป็น ที่ไม่สบายท้องเสียค่ะ แล้วถามคุณจะเอาสเก็ตบอร์ดไหม ไม่เอาค่ะ เพื่อเห็นความช้าของคลิป เราจะต้องค่อยๆไปค่ะ เขาถามว่าคุณจะ level up อะไร หมอฉีดยาค่ะ นี่นะคะ บาดเจ็บค่ะ แล้วก็ฉีดยานะคะ เนี่ยนะคะ เขาบอกว่าให้เราจับข้างหลังนะคะ แล้วมันก็จะเข็นไปค่ะ ห้องนี้ก็เต็มเต็ม คนเต็มเลย มีอยู่ห้องเดียวค่ะ เดี๋ยวเพิ่มอีกห้องนึงค่ะ เวลาก็ยี่สิบแล้วนะคะ นะคะ นี่นะคะ เราเปิดได้แล้วห้อง ไปเก็บเงินก่อน เดี๋ยวแม่บ้านเอาเงินไป นะคะ ว่าเราไปข้างหน้านะคะ เขาก็จะให้เราไป ดูว่ามีเตียงไหนนะคะ เราก็ซื้อเตียงค่ะ พอซื้อเสร็จนะคะ เราก็ออกไปค่ะ ไปดูว่าโรคอะไรใหม่ค่ะ เนี่ยนะคะ ปวดท้องค่ะ อ้าว อ้าว เราก็ใส่ไปเลยค่ะ อ้าว อย่า เธอเป็นอะไร เธอพักก๊อตอีกแล้ว ซื้อค่ะ ตังก็ไม่มีนะคะ เรามาอีกแล้วค่ะ ผู้ป่วยค่ะ ในนี้นะคะ เดินยากเดินเย็นนะคะ ติ๊กค่ะ นี่นะคะ เราก็เดินไปนะคะ เงินเต็มเลยนะคะ แต่ว่าได้ร้อยกว่า เงิน เงินที่เราได้นะคะ ร้อยกว่า ถ้าไปเอาไอ้พวกแบบ เอออันนี้เตียงตึงก็ได้สามสิบกว่าบาท ถ้าไปเอา เออเงินที่เรากู้มันก็จะได้พันกว่า อันนี้ห้าร้อยค่ะ พอกู้ห้าร้อยมาเสร็จ ก็เอามาเสียตังค์ แล้วมันก็จะไปห้องอื่นอย่างนี้ค่ะ จะบอกว่านี่คือ เออ ต่อไปจะแบบทำเป็นห้องแล้วก็เดินเดินไปนะคะ เพราะคลิปมันช้าค่ะ ตั้งยี่สิบกว่านาทีนะคะ เรารอหมออยู่นะคะ พยาบาลเตียงยังไม่มาเลยค่ะ ถ้าพยาบาลเตียงไม่มาเราก็ต้องเข็นไปก่อนนะคะ เกมนี้จะถูกแบนหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะคะ เพราะปากหนูเนี่ย จริงๆแล้วเกมนี้เล่นมันมาก แต่ว่าคนเล่นไม่ค่อยแบบว่า ไม่ค่อยมีใจเท่าไหร่ เพราะว่ามันไปหลายที่มากเลย มีแบบโอ้โห มันจุกจิกอะค่ะ แบบอันนึงก็เล่นแบบ เนี่ยยังจอดงี้ จอดปุ๊บ ถ้าเราไม่มีพยาบาลหรืออะไรอย่างงี้ มัน มันเก็บเงินอะมันแป๊บเดียว แต่ไอเราทำทุกอย่างอะมันเกือบแบบทุกอย่าง งานอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันจะต้องทำทุกอย่างค่ะ จนกว่าจะรู้แล้วเราก็ค่อยแบบมาทำเอง ทำคนเดียวมันก็ไม่ไหว เหนื่อยอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าลูกค้าเยอะมันก็ไหวอยู่นะคะ ไปไปมาๆอยากสระผม หัวหอมๆมาเลยอะ อาชีพทุกอาชีพมีค่านะคะ แต่ไม่รู้ว่าคนอื่นจะเห็นค่าหรือเปล่านะคะ บางอาชีพเขาก็ไม่เห็นค่าเรา เห็นว่าเราทำทำไปแค่แค่นั้น แต่ถ้าคนที่เขารู้อย่างเงี้ย เขาก็จะแบบอาชีพนั้นมีค่า เราไม่ควรจะไปก้าวก่ายทำร้ายอาชีพคนอื่น พอเวลาเรามีเงินเขาให้เรา เราก็ดีใจ พอเวลาเขาไม่มี เราก็ต้องให้เขา เพื่อนยังไงก็ต้องให้เพื่อน มีมิตรภาพ เราไม่ใช่แบบ คนที่ไม่ค่อยจะอะไรกับเพื่อน เพื่อนนี่ เพื่อนไม่ใช่เพื่อน รุ่นเดียวกันนะคะ ถ้ารุ่นโตกว่าหรือคนที่เขาโตกว่าเราก็ต้องให้เกียรติเขา อย่าว่าเขาอย่านินทาเขาอะไรเงี้ยค่ะ เราอย่าไปแบบเออคนนี้เขาไม่ดีนะ อย่าไปยุ่งกับเขาอะไรอย่างงี้ คือผ่านมาแล้วชีวิตอย่าไปโทษใครค่ะ เพราะสุดท้ายเราก็ต้องยืนด้วยตัวเอง เราไม่ได้ไปโทษเขาแล้วเราก็ยืนไม่ได้ ยี่สิบห้าแล้วนะคะ เจอยี่สิบแปดก็ไปเลย ไปนอนนะคะ นี่นะคะ มีห้องน้ำแล้วค่ะ นี่มีห้องใหม่แล้วค่ะ มีห้องใหม่แล้วก็เก็บเงินค่ะ เก็บเงินอย่างเดียวค่ะ มันถึงมันไม่ได้ทำ แต่ว่ามันก็เหมือนมันทำ นี่ก็ต้องไปเอาอีกห้องนึง แล้วก็มาวางไว้อีกห้องนึง เกมอย่าอย่าแบนนะคะ เกมนี้นะคะ เกมนี้เล่นดีมากเลยค่ะ แต่ว่าไอ้คนบอกนี่ไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ คนบอกไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ โอ้ต้องซื้อ ซื้อไอ้พวกนี้เสร็จก็ต้องเอามา ผสม ผสมเสร็จก็ต้องเอาไปให้ ลูกค้า ลูกค้าเสร็จก็นางพยาบาล กว่าจะมาได้อย่างนี้ เหนื่อยค่ะ ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง ไอ้ยี่สิบนาทีนี้ ก็ว่าประมาณยี่สิบสามสิบนาทีเล่นนะคะ แต่ว่าจริงๆเล่นแล้วนานมาก แล้วแบบ มันก็มันอยู่ค่ะ แต่ว่าเออคนที่เฉยๆอะไรเงี้ย นั่งเล่นก็เออก็คงจะมันนะคะ ไอเราก็เล่นแบบเกมต่อสู้บวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ค่อยเล่นเกมแบบอย่างนี้ค่ะ เกมแบบจิตอาสาเงี้ยค่ะ พยาบาลอะไรเงี้ยค่ะ แล้วคนที่ไม่ชอบพยาบาลอยู่แล้ว คือไม่ใช่พยาบาลโหดนะ เราไม่ชอบพยาบาล พอเวลาพยาบาลแบบ แบบ จิตสาธารณะมากไปเงี้ย เราก็รู้สึก เราไม่ค่อยชอบอะ เราเหนื่อย เราไม่อยากสร้างภาพอะไรเงี้ย ดูไปน้องๆก็เอาไปเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าไม่ประโยชน์ก็ จิปาถะก็ได้ค่ะ แค่นี้แหละค่ะ อีกแนวหนึ่งก็ได้นะคะ ดูแนวทางอีกแนวนึงค่ะ มันจบหรือยังคะเนี่ย ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบ และสามสิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สี่สิบ ตกลงคลิปจะไปเท่าไหร่ สามยี่สิบเจ็ดสามสิบสี่ยี่สิบเจ็ดสามสิบหกยี่สิบเจ็ด สี่สิบ เมื่อไหร่จะถึงสักทีเนาะ สี่สิบเก้าสี่สิบแปด มาแล้วค่ะยี่สิบแปดมาแล้วห้านะคะ จากกันวันนี้โชคดีอย่ามีโรคค่ะ โรคนะคะโรคนะคะไม่ใช่โรคค่ะ ไม่ใช่ว่าโรคนะคะโรคค่ะโรคคำว่าโรคกับโรคนะคะ ยัง ยี่สิบแปด ยี่